โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมแอลนะครับ ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ กับชื่อช่องนี้นะครับ ก็ชื่อ LC007 นะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนการเล่นเกมนะเป็นเกี่ยวกับเกม Roblox ทั้งหมดนะ ไม่ใช่เกมเดียวนะ แต่เป็นเกมทั้งหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแจกนะครับ แล้วก็มีตอบคำถามนะว่าทำไมเลิกเล่นอะไรยังไงนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่เลิกเล่นเป็นเพราะว่าเกมมันตันนะครับ มันคอนเทนต์หา มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้ทำเยอะแยะนะครับ ก็แล้วก็เลยหาเกมอื่นๆเล่นนะครับ แล้วก็ ID นั้นก็แจกเป็นที่เรียบร้อยนะ เพราะว่าเกมมันเยอะเกินนะครับ ก็เลยกะว่าจะไหนๆก็จะทำช่องใหม่แล้วก็เลยสมัครรหัสใหม่ไปเลยนะครับ ก็สมัครรหัสใหม่อะไรเรียบร้อยแล้วก็เติมไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมาแจก ID นะ ก็มันเล่นไว้เยอะพอสมควรนะกับWizard West นะ ก็ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ย คือมันมีคนถามอยู่นะว่าพี่แจกรหัสเนี่ยไม่เสียดายหรอ ก็ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะ แต่ถ้าเราเก็บไว้แล้วเราไม่ได้เล่นเนี่ยมันเสียดายกว่านะ ก็ให้คนอื่นไปเล่นดีกว่านะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็ไปสุ่ม ID กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็เล่นเกมเกี่ยวกับเกม Roblox ทั้งหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จะทำ Discord ใหม่ด้วยนะ แต่ Discord ไอ้ที่เป็น Discord ไอ้ล่าสุดนะครับ ที่เกี่ยวกับ map Wizard West นะครับ ผมก็จะอย่างเงี้ยเอา เดี๋ยวจะแปะไว้ในWizard West map ที่ EP ที่10นะ ก็คือจะแปะลิงก์ดิสไว้ให้ตลอดนะ แล้วก็ไปทวงที่คอมเมนต์ที่10แล้วกันนะEP ที่10นะ ว่าไอ้ลิงก์ดิสหมดอายุพี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ใหม่ให้นะ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็เฉพาะ EP ที่10นะ โอเค ก็ไปสุ่มกันนะครับ ก็เนี่ยครับเข้ามาในอันนี้แล้วครับ ก็มาดูคอมเมนต์นะ คอมเมนต์มีทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 28 คอมเมนต์นะ ก็เอาไปสุ่มก๊อปแล้วก็สุ่มใส่เข้าไป นี่นะครับ มันก็ให้เราสุ่มแล้วนะว่ายังไงครับ แล้วก็ผมจะสุ่มทั้งหมด3รอบนะ รอบที่1ไม่ได้ รอบที่2ไม่ได้ แล้วก็รอบที่3เป็นคนได้ไปนะ ก็ไปสุ่มรอบแรก โอเคครับ อดแล้วครับ คนแรกไปคนที่2ปึ๊บอดอีกครับ แล้วก็คนสุดท้ายปึ๊บอ้าวเรียบร้อย นี่นะครับ มีเอ้ยเขาบอกไอ้นี่อยู่ บอกเฟซอยู่ก็เอาไปให้เขานะครับ ก็อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยกวินอะไรสักอย่างจำชื่อได้ ถ้าเจอก็น่าจะจำชื่อได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าให้ไปนะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวนี่ไงกวินเสาธงเงินนะครับ น่าจะใช่ไหม ก็ไปอ่านอีกทีอ่ะกวีวัฒน์นะครับกวีวัฒน์ใช่ไหมอ่ะกวีวัฒน์ส่งข้อความ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่ง ID ไปให้นะครับ ก็เดี๋ยวส่ง ID แล้วผมตัดไปอีกทีนะ โอเคก็เดี๋ยวให้น้องเขาตอบด้วยนะ โอเคก็ไว้เจอกัน โอเคนะผมก็คุยกับน้องเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลักฐานนะ ก็ส่ง ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกน้องว่าน้องได้ ID นะครับ แล้วก็ส่ง ID บนล่างไปนะครับ ก็แล้วน้องก็บอกนะเข้ารหัสให้ด้วยนะ แล้วก็แคปให้น้องแคปรหัสมานะนี่ แล้วก็ให้เปลี่ยน ID ด้วยนะ เดี๋ยวมีคนในนี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้น้องไปแล้วนะ ก็ให้น้องถ่ายเรื่องเวทด้วยนะ เดี๋ยวหาว่าไม่ใช่รหัสผมนะ ก็ประมาณนี้เลยก็รหัสเก่าผมมี 460,000 กว่า แล้วก็พร้อมกับเวท โอเคก็ EP นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะเผื่อผมจะมีแจก ID อื่นๆ เกมอื่นๆอีกนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ บาย